สวัสดีครับ มิตรรักนักสะสมนะครับ ทั้งเสื้อฟุตบอลไทยฟุตบอลต่างประเทศที่รักทุกท่านนะครับ รวมถึงท่านที่ให้ความสนใจนะครับ วันนี้ก็จะมาท้ายๆของ episode ปล่อยรักของรักของสะสมนะครับ ขอเชิญพบกับไอเทมที่ 035 นะครับ 035 เป็นชุดบอลเกษตรศาสตร์นะครับ บอกได้เลยว่าชุดนี้ขายขาดทุนนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เสื้อ L นะครับ เสื้อ L เสื้อนักเตะ L นะครับ อันนี้น่าจะเป็นไทยลีกประมาณปี 2016 หรือ 17 นี่แหละครับ ประมาณนี้นะครับ เสื้อไซส์ L นะครับ ข้างหลังเป็น สุภชาตินะครับ สุภชาติเบอร์ 31 นะครับ เนื่องจากไซส์นี้ไม่ค่อยได้ไซส์นะครับ เพราะว่าใส่ไม่ได้นะครับ เป็นไซส์เล็กนะครับ ไซส์ L นะครับ ไซส์ L นะครับ อ่ะ เสื้อไซส์ L สภาพ 99% นะครับ ก็ ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ แถมไปเลยนะครับ ไซส์ XL เสื้อโปโลเกษตรศาสตร์ FC นะครับ ของแบรนด์ Grand Sport Grand Sport XL เกษตรศาสตร์ FC สีดำนะครับ สีดำนะฮะ พร้อมกับผ้าพันคอนะครับ ผ้าพันคอช่วงขึ้นชั้นนะครับ น่าจะเป็นปี 2015 นะครับ เป็นช่วงที่เตะ แชมเปี้ยนลีกนะครับ เป็นช่วงที่เตะแชมเปี้ยนลีกนะครับ ผิดด้าน เตะแชมเปี้ยนลีกเตรียมขึ้นจากไทยดิวิชั่น 2 สู่ดิวิชั่น 1 นะครับ แต่ปีนั้นขึ้นไม่สำเร็จนะครับ ปีนั้นขึ้นไม่สำเร็จนะฮะ ที่เตะกับร้อยเอ็ด เตะกับอะไรหลาย ๆ ทีมอยู่นะครับ มีประมาณ 6 ทีมมั้งนะครับ ก็จะเป็น นาคามรกตนะครับ พวกเราจะไปดิวิชั่น 1 ดิวิชั่น 1 นี่หมายถึงไทยลีก 2 นะครับ สมัยนั้นดิวิชั่น 1 คือลีกพระรองนะครับ หรือว่าไทยลีก 2 นะครับ ตอนนั้น เกษตรยังอยู่ลีกรากหญ้านะครับ อันนี้จะเป็นผ้าพันคอชุดแชมเปี้ยนลีก 2015 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เซตนี้ทั้งหมดนะครับ ส่งต่อในราคา 500 บาทถ้วน รวมค่าส่งไปให้ท่านนะครับ อย่างด่วนนะครับ ก็เหมือนแจกฟรีนะครับสำหรับชุดนี้ไม่มีอะไรมากครับ ราคาเบาๆนะครับ ท่านที่สนใจเสื้อบอลเกษตรศาสตร์ไซส์ L นะครับ พร้อมกับผ้าพันคอ ผ้าพันคอสวยๆ ชุดแชมเปี้ยนลีกเตรียมขึ้นชั้นสู่ ดิวิชั่น 1 หรือขึ้นชั้นสู่ไทยลีก 2 นะครับ ก็ติดต่อมาได้ตามช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram เบอร์โทรศัพท์นะครับ เช่นเคยนะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจนะครับ สวัสดีครับ เอาป้ายราคาร่วง